ค่ะเราก็จะมายกตัวอย่างการใช้คำสั่ง call กับ return นะคะ เช่นอ่ะคำสั่งนี้เราจะเห็นว่าบรรทัดที่0เป็น move อ่ะเราก็ทำไปดำเนินการไป เป็น jump jump ไปที่ 1 2 3 0 1 2 3 เนี่ย พอเป็นคำสั่ง jump ปุ๊บ เราก็ต้องมาที่ตรงนี้ เพื่อที่ดูว่าเราต้องทำการดำเนินการอะไรต่อ เราก็ทำบรรทัดนี้บรรทัดนี้เสร็จ jump ไป 0004 เราก็จะต้องกลับมาบรรทัดนี้ นะคะอ่ะพอเราเป็น move อีก add พอเราเจอคำสั่ง jump อีกทีนึง แล้วเรากลับไป jump 0123 เราก็ไปทำการดำเนินการที่ 0123 แล้วทีเนี้ยค่ะ jump เนี่ยมันเป็น 0004 ทำให้มันอะกลับมาที่บรรทัดนี้ ซึ่งมันไม่ถูกต้องทั้งที่มันควรจะกลับมาบรรทัด 9 ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ มันทำให้ ในกรณีนี้เราควรที่จะใช้คำสั่ง call ค่ะ เพราะว่า call กับ jump เนี่ยมันมีลักษณะการทำงานที่คล้ายกัน แต่ว่ามันใช้แทนกันไม่ได้ เราต้องใช้เป็นอย่างนี้ เรามาดูกัน คือ บรรทัดที่0เราก็ทำเป็น move r1 r2 แล้วก็บรรทัดที่1เราเรียก call เลย call 0123 แล้วก็โดดไปทำงานที่บรรทัดนี้
อืม
เราก็ทำการดำเนินการของ address ที่ 0123 ก็คือมี add มี move เสร็จปุ๊บเรา return เราก็จะ return กลับมาบรรทัดที่ 4 ต่อใช่
สี่
ก็คืออันนี้บรรทัดที่1บรรทัดที่2บรรทัดที่3นี่ก็ต้องกลับมา4เพราะนี้มันกิน2 3 3ไบต์ บรรทัดที่4เราก็ไปทำ move ทำ add อะไรก็ว่าไป พอเราเจอบรรทัดที่6เป็น call อีก แล้วก็ call 0123 แล้วก็โดดไปที่ address 1023 0123เสร็จก็ทำเสร็จปุ๊บทีนี้ค่ะ return เนี่ย มันจะไม่เหมือนจำและที่จะกลับไปที่ add ตำแหน่งที่บรรทัดที่4มันจะไปที่ตำแหน่งที่9ตามที่มันควรจะเป็นนะคะ ดังนั้นก็คือว่าถ้าเรามีคำสั่ง call เนี่ย เราก็ต้องมี return ด้วยเพื่อที่เราจะได้กลับมายัง คำสั่งของเรา ค่ะ